หลาย
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องนะคะที่บ้านของช่างจรวดนะคะแอดมินนะคะมาตามถึงบ้านเลยนะคะที่ว่า
เนาะที่ว่าคล้ายเนาะ นี่มองด้านข้างครับมองด้านข้าง
มีจอมปลวกนะคะเป็นรูปพญานาคนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เข้า30นะคะเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวมาตามต่องวดที่ 2นะคะกับแอดมินมณี
เหมือนมากเลยมาก
channel นะคะที่บ้านของช่างจรวดนะคะ
ตาย แต่ผมว่าเหมือนเนาะ FC หลายคนท่านก็ว่า
เหมือนค่ะเหมือนมาก
มากครับ
เหมือน
เลยค่ะ
มอ
มากค่ะ เหมือนพญานาคมากเลย
งด้านข้างนี้เป็นหงอนเป็นอะไรขึ้นเลย
เหมือนเนาะ
เนาะมีหงอนมีอะไร
ครับผม
มีหงอนเลย
มั้ง
เดี๋ยวคุยกับ FC ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาไฟแช็ก
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอช่างจรวดเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ
โดยช่างจรวดนะคะ
คุณนะจะเดินแต่
นั่งเลยก็ได้สวย
เหมือนน้องอินดี้เนาะ สวยจัง
เหมือนมากค่ะ
ใช่
มีหงอนด้วย
มาดูอีกมุมหนึ่ง
ดูหลายๆมุมนะคะ ปู่พญานาคอะไรนะ ลืมแล้ว
องค์ดำแสนสิจันทรา
ปู องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ดำๆจริงๆดินตรงนี้ไม่เหมือนกันเนี่ย
ก็ฝันดีนะ
ฟันว่าไงบ้างวันนี้พอจะ
ฝันไหมถ้าฝันว่าพี่ เอาเงินมาให้ พี่เป็นคนเอาเงินมาให้นะ
อ๋อพี่คมทรัพย์เหรอ
พี่ขุมทรัพย์
พี่ขุมทรัพย์พญานาคเอาเงินมาให้10,000
10,000
ครับแต่ว่าให้มา5,000ก่อน นะครับฝันว่าพี่ว่าเงินให้ผม10,000เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเอา10,000ไอเอา5,000ก่อนแต่ใน5,000นั้นมีทั้งแบงค์20แบงค์50และแบงค์100ครับประมาณกันนี้แหละครับ ว่า อีก5,000เดี๋ยวเอามาให้อีกเพราะว่าสงสัยเขาพันจะตามมาอีกคือว่าเงินอ่ะพี่ให้จะให้ผม10,000แต่ให้5,000ก่อน แต่ผมก็เลยมาคลี่ดูว่ามันเป็นมีแบงค์20แล้วก็แบงค์50แล้วก็แบงค์100ครับเลยว่า เลขจะมา52หรือ10หรือเปล่าไม่รู้ผมก็ว่าเป็นความฝันเนาะ ฝาก FC ไปตีด้วย
ให้ฮะ 10,000
อืม
10,000ให้ 10,000คือบอกว่าช่างจรวดเดี๋ยวพี่เอาตังค์มาให้10,000เด้อ
แต่
ตอนนี้เอาไป5,000ก่อน
อืม
พี่ยังเบิกเงินมาเบิกมาให้5,000ก่อน
อืม
ครับ
โอ้ตีความฝันไงเนาะ
ตีความฝันว่ายังไงเนาะบัดนี้เนาะ
เพราะว่า
FC ตี
ตี
ผมทรัพย์พญานาค
ช่างตีว่ายังไงคะช่าง
ถ้าผมตีก็มันมีแบงค์20เนาะ แบงค์20แล้วก็
แบงค์ 50แบงค์ 100
แบงค์ 50 แล้วก็แบงค์100แต่ปึกหนึ่ง
อืม
5,000 ถ้าตีเขาก็50
พอดีแหละทิศพันธ์มีเงินไม่ถึงหมื่นสมพ่อให้5,000
ไม่ใช่พี่มีแต่ว่าพี่เดี๋ยวเอาเงินตังค์ให้5,000
อ๋อ
ให้ก่อน
ก่อน
อ๋อ
ว่า
5,000
ช่างจรวดเดี๋ยวผมให้ ตังค์10,000เด้อเอาไป 5,000ก่อน แล้วพี่ก็เอาตังค์มาให้ผมเอามาให้ที่บ้านนี่แหละ
ช่าง อืมช่างตีเป็น50
ให้ที่บ้าน ที่บ้านนี่บอก
ครับบ้านนี่แหละก็พี่ขับรถเอามาให้
บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่อะไรคะ
61
61ออกไปแล้วเนาะ
61
ครับ
จะออกอีกบ่
ก็มีสิทธิ์เลขชอบออกมาเรื่อยๆอยู่
อายุของช่างล่ะคะ
48 48 40 49
48 48 49
ครับประมาณนี้จะเข้า49
48 49บ้านเลขที่61
ครับ
เดี๋ยวเอา
ตี
กระดาษเขียน
ตีเป็น
ครับ
50บ่
เขียนเป็นตัวเลขเลยดีกว่า
50 เดี๋ยวเราเขียนตัวเลข
จะได้
อ๋อ
ครับ แต่ในคลิปนั้นที่ถ่ายอ่ะ
อ๋อ
มีคนตะโกนว่า30ตอนที่ทำมืออย่างนี้
ใช่
อืม
เนาะ
หนูเห็น
มีคุณผู้หญิงพี่สาวอ่ะแกว่า
เหมือนทำโอเคอ่ะ
โอเคแล้วก็30วนถ้าดูดีๆไม่ใช่38นะ
30 จ้ะ
ถ้าได้ดูมันจะมีเสียงผู้หญิงร้องว่า30แล้วแกเขียนเลข3เลข0แล้วเพราะว่า38แกเลยไปเติมเลข0ข้างล่าง
อืม
แล้วแกตัวบนก็ ทำเป็นหมึกขีดค่าไว้
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยถูกกัน
8 8กับ 3ก็ตัวเดียวกัน
จ้ะ
เป็น3ตัวเดียวกันเขาก็เลยถูกทีนี้พอไปจุดธูปได้030
ครับ
อืม
เดี๋ยว
ครับ
ให้ช่างเขียน
ช่างตรวจนะคะ
เราเอาคลิปที่เราจะขอเลข
ครับ
พญานาคนะครับจอมพญาปลวกพญานาคนะครับ
ครับ
อีกครั้งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเลขความฝันก่อนนะครับว่าเลข จุด ขอเลขเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะครับเรารอลุ้นกันนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ถ้ามันตีก็ตี50 52แล้วก็10เหรอ ตีถ้าตีเป็นเลข
เงิน 5,000 เอาตีเป็นเขียน
5,000ก็ตีเป็น50ตัด0 ออกอีกแค่หนึ่ง
แต่ว่าถ้ามีแบงค์ 20ด้วยก็20ด้วย
20 แบงค์20 ด้วย
โอ้แบงค์ 20ด้วยบอก
ครับมีแบงค์ 20นี่ครับ
ใช่แบงค์20ด้วย
อ๋อ
นี่ครับ เป็นความฝันที่ฝันว่าพี่พันธุ์ นะพาตังมาให้พี่พันธุ์ก็10พี่พันธุ์ผมจะถ้า0ตัวโดยกันเยอะผมก็จะตัดเลข0ออก
เอาเงินมาให้เหรอ
ครับ พี่ว่าช่างเดี๋ยวเอาตังมาให้ เหมือนจะร่วมสร้าง พญานาคสักอย่างนี่แหละแกมาพูดเนาะผมก็เลย
อ๋อ
ผมก็รับไว้ที่มือ ครับ
แสดงว่า FC โอนให้บ่
มี 50 52 10 20
เนี่ยพี่พูดมันรู้
จะมี FC ให้เป็นสะพานบุญให้เอามาให้
FC โอนสะพานบุญ
ครับเอามาให้
บ่เนี่ยยังคิดอยู่นะ
ผมว่าจะพูดว่า FC ฝากพี่พันธุ์มาให้10,000แต่พี่พันธุ์กดมาให้5,000ก่อนว่ากด
อ๋อ
เดี๋ยวกดมาให้อีกวันหลังอีกว่างี้ อาจจะกดมาให้วันที่31ก็ได้ <laughs> นี่ครับเลข
ค่ะ
นี่ครับตามนี้เลย
และที่ฝันเพราะว่าฝันดีนะเพราะว่า
ตามอาจารย์ตรวจตามคุณ
ฝันนานหรือยังครับฝันเนี่ย
ฝันเมื่อประมาณ 2วันที่แล้ว
ช่างตรวจนะคะ
2 วันที่แล้ว
ครับ
ไม่รู้ว่าจะฝันถึง ทิศพันธ์นะไม่รู้เลย
ไม่ฝันว่าพี่พันธ์มาหา
โอ
ครับวันนั้นผมเลยโทรไปหาพี่พันธ์เนาะ
้
ครับครับ
แต่ก็ยังไม่ได้เล่าความฝันเลย
ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
อันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็ว่าเจอพี่พันธ์แล้วก็จะเล่าให้ฟังพี่พันธ์ว่าฝันดีไหม ไม่กล้าพูดในโทรศัพท์นะครับ
<chuckles>
เนี่ยเป็นความฝันครับ
อยากให้มาถึงบ้านหรือเปล่า <chuckles>
หลบเรื่อง มาถึงบ้านนะ
ได้มาถึงบ้าน
มาถึงบ้าน
ได้เห็นเลขกัน
ได้
ตรงๆไปเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ถ้า FC อยากได้โชคก็จะไปจุดธูปขอพรกับท่านปู่องค์ดำให้ ถ้าให้มันแม่นเหมือนเลขงวดที่แล้วอะให้030ครับพี่สาวผม แบบตอนที่มีคลิปตอนที่ถ่ายคลิปไว้แกทำมืออย่างนี้นะ
ค่ะ
เหมือนโอเคแต่3นะแกกดว่า30แกเลยไปซื้อ
อืม
แกซื้อ38กับ30ด้วย
ค่ะ
เลยถูก
แสดงว่าเข้าแล้วงวดแรก
ประมาณ 200คูณ 2อะไรนะ
งวดแรกก็เข้าแล้วง
เข้าคนแรกเข้าเลยครับ
วดแรกเข้าเลย
อ๋อ
ครับ
งวดแรกเข้า30
30 030ครับ
030
ครับแรกก็
เข้าตรงๆเลย
ครับ
ครับผม
ครับ
เอาเลขลง
เอาเหล็กลงเลย
เอาเลขลงครับ
เอาถามไว้
แล้วน้องทำ
ครับผม
ครับ
ไอเดี๋ยว วันนี้พี่จุดธูปขอปู่หรือยัง
อย่างว่าจะขอตอนนี้เลยครับ
งวดนี้
อ๋อจะขอวันนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ขอวันนี้ขอให้
คะ
FC ได้ไป
ครับผม
อืม
เสี่ยงทายกัน
เนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางครับ
ครับผมเผื่อ FC อยากร่วมบุญด้วย
พอดีเห็น ร่วมบุญด้วยครับว่าผมสร้าง
ถ้าได้โชคเนาะ
ได้โชคก็จะ ด้วยกันสร้างครับนี่ผมก็ไปดูมาแล้วดูหลายๆที่ดู
ครับผม
ศิลปกรรมที่เขาสร้างแต่ว่าอันนี้ก็ได้ไปคุยกับช่างเนาะคุยกันเกินไว้ถ้ายังไงเดี๋ยว ถ้าผมรวบรวมกันได้หรือผมจะทำฐานให้ก่อน
อืม
แล้วค่อยมาปั้นพญานาคตอนหลัง
ที่สถานที่จะสร้างนี่ตรงไหนครับ
โอ้ที่อย่างสวยเลยครับ ไปดูแล้วเป็นที่ทุ่งนาอย่าง
อ๋อครับ
อยู่ใกล้ๆกับหลักกิโลอ่ะ
อืม
หลักกิโล
อ๋อ
และสามารถที่จะไปดูได้ แบบจะขึ้นป้ายว่าสถานที่กราบสักการะองค์ปู่ดำใกล้กันที่สวยวิวดีวิวสวย
อืม ค่ะ
ก็ เนาะรอติดตาม
ครับเราก็รอติดตามครับก็คือสร้างจริงก็ได้
รอติดตาม
เป็นพื้นที่ของช่างจรวด
นะครับใช่ใช่ใช่ครับ
ผมที่ไว้เรียบร้อยนานเลยเนาะ
ถมนานแล้ว
ผมไว้โดยเฉพาะเลย
ถมโดยเฉพาะสร้างจริงครับก็ไปดูมาแล้ว
ไปติดตามกับ
จอมปลวก
ตัวเลข ที่จอมปลวกเนาะ
ครับครับ
ค่ะนี่ก็เอาแนวทางของความฝันของช่างจรวดนะคะติดตามอีกคลิปหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ติดตามอีกคลิปหนึ่งนะคะจุดธูปขอปู่นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า30ตรงๆนะคะ
งวด
ค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ รอติดตามอีกคลิปหนึ่งเด้อนะคะกับ เลขจอมปลวกนะคะที่บ้านของช่างจรวดนะคะค่ะเดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ